สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งบ่อาจารย์
ครับครับสวัสดีครับผม ครับครับอยู่ที่แม่ง
อากาศเริ่มร้อนแน่จักหน่อยเนาะ
เออเออใครอยู่ใครเออเอออุ่นขึ้นมาแน่นอน
กะสิไข้อยู่ดอก อืมอุ่นขึ้นมาเนี่ยหนาวโพดเนาะอาจารย์
เจอหนาวโหดเย็น
ยามมื้อเช้านั่นแหม
เออยังเช้ามันนะ
อืมมันหนาหนาเย็นช่วยๆเป็นไดมา เดี๋ยวซ้ำเก่าอยู่
ซ้ำเก่าอยู่หั่นล่ะบ่แม่นหรอกสร้างหัวมันเถาะเลี้ยงไป
โอ้ เออเบิ่งเอาดูแลเอาเด้อ <laughs> เลี้ยงเอานั่นล่ะจ้าเอ้าได้ยินข่าวว่าฝันดีเว้าความฝันให้ฟังได้เปียง
โอ้มันขึ้นฝันว่าไปว่านแหไปมันได้แตะปลาตัวใหญ่ๆซั่นเว้ยบ่แม่นไปใส่เบ็ดได้ไปว่านแห
ไปว่านแห
เออไปว่านแห
ห้วย
นี่แต่ปลาตะเพียนปลาเอียงโอ้ยห่าวขึ้นมา
ห้าว ที่ได้ปลดบ่บัดนี้ได้ปลดแหปลดปลาบ่
ก็ ก็ได้ปลดแล้วนะห่าวขึ้นมาปลดปลาครับ
โอ
ได้ปลานะบ่ไปว่านก็ได้นะ
้ ในความฝันน่ะไปกับไผหรือไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวไปว่านแหอยู่ลำกระเทียดนี่บ่
ไปผู้เดียว เออแล้วมาแต่
อื
อืม
มแถบบาทนี่
ต้องว่าตัวเราจะฝัน
ฝันดีอยู่เด้เนาะฝันว่าได้ปลาได้สิ่งได้ของนี่
เออฝันเลยได้ปลาเออ ไปกอง
หัวก็ฝันเดียวนี่แม่นบ่
เออเขาก็ลองฝันขึ้นเนี่ย
หัวก็ได้นอน มันหนาวเนาะอาจารย์เนาะ
หนาวครับ
อีหลีค่ะอากาศหนาวดูแลสุขภาพเด้อไปใส่มาใส่ก็อย่าไปใส่อยู่บ้านนี่ล่ะ
อยู่บ้านน่ะละย่ำ
ออกตากแดดให้มันอุ่น
ย่ำขึ้นก็ ตื่นหกทุ่มดังไฟฟิงเหรียญอยู่พอดี
โอ้ที่เอาจังไหนขึ้นมาตื่นหกทุ่ม
เออตีหนึ่งปุ่นละตื่นหูเมียมันบ่หลับเลยนะแต่ตีหนึ่งหูเมีย
ที่ เรานอนต่อบ่บัดนี้
กับเวลาเราเลาะจะแจ้งเขาก็เขามานอนเขามานอนดีเออมันอุ่น
ก็นอนอีก ให้มันอุ่นโอ้มันหนาวจ้ะก็เลยต้องลุกขึ้น
อืมอืม
ดังไฟ
ดังไฟก็
มันนอนยาก มันหนาวอย่ามันล้มได้อาจารย์
แม่นถ้าบ่ล้มเมื่อไรขึ้นไหนบ่ล้มก็นอนได้สบายสบาย
แม่นอีหลีเว้าถึงว่าอากาศหนาว
เออถ้า ถ้ามันล้มย่ำขึ้นหัวหายเย็น
แต่ว่าลมเขาอีหลีเด้เนาะ
เออว่างว่างช่วงมหันลมคักอีหลี
นี่แหละคนอากาศเปลี่ยนทั้งไข่เสียงกับเปลี่ยนเด้
เออ
อากาศนั่นน่ะอืมดีค่ะฝันว่าได้ว่านแห
อืมได้ปลา
ได้ปลาหลายแล้วปลดปลาเอามาบ้านบ่ในความฝัน
เอามาบ้านเอามาบ้านนี่แหละเอามา เอามาบ้านเอามาเฮ็ดกินอยู่บ้านไปแล้ว
โอ้ย ได้เอามาบ้านมาเฮ็ดกินอีก
เออเฮ็ดกินเฮ็ดหยังอย่างดีไปเลย
ห่วย เจ้าจะไม่ให้ข่อยมาบาบ้านเลขที่เจ้าเถอะเนาะ น้ำแต่บ้านเลขที่อาจารย์เนี่ยน้ำเจ็ดเก่านี่น้ำบ่เซาอยู่เป็นจังไดคือเป็นจังซั่นสูตรหวยบ่เอาน้ำแต่บ้านเลขที่สาบานานะจะเป็นซัวหลาย งึดไหล คิดว่าบ่ตีเป็นเลขเลยบ่
อ๋อที่เป็นเลขเลข
สิตีเป็นหยังตีเป็นเลขสูตรไปเลย
เป็นเลขเลขงวดนี้ ผมตั้งเฮ็ดสูตรมานี่ผมเบิ่งแล้วว่า มันจะมีศูนย์กับหนึ่งเนี่ย
เอ้า
วิ่งผมมั่นใจศูนย์กับหนึ่งเนี่ยแหละพอให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งนี่งวดว่าหันก็วิ่งสี่กับสองมันก็ออกไปเป็น
มั่นใจ อืม แมน
หนึ่งสี่
แมน
วันนี้ก็ว่ามันศูนย์กับหนึ่งนี่แหละ
จังไดก็มาแท้
มาแท้ถ้าถ้าจะเลขหกจะเล่นแปดศูนย์กับหกศูนย์กับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนี่ย
โอ้ มักในใจอ่ะ
มักในใจนะว่องไวพร้อมกูเลย
โอ้งวดนี้รู้สึกว่าวงแดงจึงครึ่ง โอ้มั่นใจแฮง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าล่ะถ้าไปมีศูนย์กับแปดศูนย์กับแปดกับหกศูนย์นี่แหละ
ค่ะมันมาศูนย์น่ะ
เออมาศูนย์ไป
แปดศูนย์โลด
แปดศูนย์กับหกศูนย์เลยได้เลย้
โอ อาจารย์เพิ่นมั่นใจไปจังสั่นเนาะ งวดว่าหันเฮาบ่ได้เลขสามตัวไปเนาะวันนี้งวดนี้อาจารย์จับเลขสามตัวให้กับ
แม่
อาจารย์มาฝันนี่ล่ะฝันไว้ในป่าอาจารย์ก็สิสิมั่นใจสูตร
อืม
แม่นบ่
สูตรเรื่องอื่นบ่บ่เกี่ยวเลยเอาสูตรอย่างเดียว
บ่ตีเป็นเลขเป็นเบอร์แล้วแต่
เออบ่ตีไปเรียกเป็นเบอร์เรื่อง
แล้วแต่เอฟ ซี บ่นี่
แต่แต่ที่ เอฟ ซี เดียว
อ๋อ งวดว่าหันฝันว่าผู้สาวมามักกับเขาเขาเก้าสามตรงๆได้ล่ะ
จังว่านะก็เข้าสามนั่นแหละ
อืมเนาะ ว่าจะนำสาบานนะล่ะว่าแต่มันบ้านเลขที่ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอยู่นี่ถ้าเบิ่งเลขสูตรเนาะสามตัวนะอาจารย์เนาะงวดวันที่สามสิบเด้อผู้ใดพลาดอุ้ยมาแดงจึงครึ่งเด้อเนาะงวดนี้ออกคักๆออกคักๆในงวดสามสิบธันวาหกหาเด้อค่ะอาจารย์เนี่ยจับมาให้แล้วแต่ต้องงวดแต่ว่าบ่ได้จับสามตัวเนาะอาจารย์
ครับครับครับ ไป ครับไม่ได้ครับ
ก็เลยมาตามแล้วก็ได้ความฝันนำเด้อพี่น้อง เด่นนี่มีศูนย์มีหนึ่งมีสองตามไปยังสี่ล่ะ ก็ยังเหมือนเดิม วิ่งนี่ให้ศูนย์กับหนึ่งมั่นใจไป
ครับมั่นใจมั่นใจแค่นั้นเด็กนี้ครับ
อาจารย์ อาจารย์มั่นใจเฮงกันบ่
ครับ
อืมอาจารย์จับคู่ให้มีแปดศูนย์หกศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าอู้อาจารย์มั่นใจคือวงที่หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าให้เลยจ้ะ เลขสามตัวนั้นอาจารย์จับให้ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเก้าเก้าแน่ อาจารย์ เลขจะมาสิมาหาบมาหามแต่เนาะงวดนี้เนาะ
กระจับกระจับตามใน
ในตารางที่มัน
ใน ในในนี่แหละว่า
เออวิ่นกันไปกันมานี่เนี่ย
เออในสองตัวเพราะฉะนั้นมันจะออกแบบนั้น เพราะหันกับศูนย์เก้าสามก็จับวินแบบเห็นแบบแบบศูนย์เก้าสามอย่างนี้
อ๋อ โอ้ที่อาจารย์
อืม เออต้องวินขึ้นวินลงอย่างของมันเองเลย
จ้าวิน
มันจะออกในตัวนั้น
เมียนบ่โอ้
ก็ลองก็ลองเห็ดเบิ้งสิจังหวัดลอง ซ่อมเบิ้งหลายงวดแล้วนะ
เมียนบ่
อืม
โอ้ยว่าสามัญนะก็มักศูนย์หาหนึ่งที่แล้วขันมักอะ
เออ จังว่า
อีหลีเนี่ยอาจารย์งาม แต่ว่าอาจารย์วงไห้เด้อพี่น้องค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอาจารย์มักเฮียงกันบ่ค่ะสิบเจ็ดกับสิบเก้าเนี่ย
แม่นของมัน
สมพ่อแมนวงแดงจึงครึ่งอยู่นี่งวดนี้
อืมก็ นะทำที่ศูนย์กับหกศูนย์กับแปดศูนย์นั่นแหละ
ถ้าศูนย์มาสิมาแปดศูนย์กับหกศูนย์
ครับเออ เออ แมนแมน
ถ้าหนึ่งมาสิมาหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าแต่พี่น้องซื้อไว้ให้สู้ตัวเด้อ
ครับ ครับครับ
นี่คือสาบานนาเด้อ
<laughs>
มานำคู่งวดก็จังสี่ละจ้าก็ทุกอย่างก็อยู่กับดวงอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ปล่อยมาอยู่เลยส่งปีใหม่แล้วได้อาจารย์งวดนี้
จังหวะเนี่ย
ส่งท้ายปีแล้ว
เวลาส่งท้ายปีเลย
ไอ้สามตัวแตกเด้อ
ครับ
สามตัวแตกตึมจ้า
ก็ตามนั่นแหละ
ตามความฝันเนาะ
ครับครับ
คำฝันน้ำเด้บัดนี้แล้วแต่ผู้ใดสิตี
เออเขาฝัน แล้วไปตี
แต่อาจารย์บ่ตี
ว่าปฏิเราเอาตะลิกสูตรพ่อ
บ้านเลขที่คือเก่า
คือเก่า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก่าคือเก่า
อืมบ้านเลขที่อาจารย์เจ็ดเก้าเด้อแต่ว่า ในความฝันอาจารย์ก็ได้ไปว่านแหนั่นล่ะอาจารย์เป็นบอกบ่เก่งแต่บนาก็ญาติว่าเบิดล่ะพี่น้องจ้า ไปว่านแห
อืมได้ปลามามีตัวใหญ่ๆเอามาเฮ็ดกินอยู่บ้านดิ
อืม อืมบ่ได้แต่พวกปลานิลปลาดุกปลาหยังมื้อนี่ได้ทุกปลาเป็นบ่
ได้ทุกปลา
อ๋อ แล้วเพิ่นเอามาเฮ็ดกินอยู่บ้านห่วย ได้กินได้อยากปานนั้นก็สิบ่แม่นอยู่ติอาจารย์
จักแล้ว
อื
แต่เอาตามความฝันเลย
ม ตามความฝันแต่ว่าถือว่าฝันดีเนาะอาจารย์
นะครับ ครับครับถือว่าฝันดีนะ
ฝันดีคักอยู่จ้า เฮ้ยเข้าแล้วเด้อเลขจังใดก็มักแล้วล่ะ มักนี่ล่ะศูนย์ห้าหนึ่งนี่ล่ะมักตัวนี้ เลขนะการมักสองหางเด้อ แต่ว่าก็ให้ซื้อเบิดคู่ตัวละค่ะหนักแน่ก็สองหางที่อาจารย์เน้นให้ แต่ว่าผู้ใดมักหลักใดก็ซื้อหลักนั้นเนาะอาจารย์
ครับครับตามนั้นเลย
อืมตามที่อาจารย์ให้ บนลางเด้อค่ะไปกลับน้ำแน่
ครับ
ซื้อเลขบ่กลับตับกระแตกอาจารย์ว่า
ลังเทียมก็ตรงของมันลังเทียมก็กลับ
แต่ว่าหันเข่าตรงเด้อาจารย์
เขาตรงครับเขาตรง
เก้าสามเนาะ
เก้าสาม
เก้าสามว่าหันเข่าเก้าสามเด้อค่ะ ผู้ลางคนก็ ซื้อตัดเหล่นคือสาวนาซื้อสองตัวตัดสี่สี่ตัวถึงออกจำ อืม
<laughs>
ประมาณนั้นแต่ว่างวดนี้อาจารย์มั่นใจแฮงเพราะว่า ฝันดีค่ะคือฝันว่าได้ไปงานแหจับปลาขึ้นมาแล้วเอามาบ้านยังมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีก
ครับ
ก็ได้กินพร้อม
ไม่กินพร้อม
นั่นโอ้ยเต็มอิ่มแท้เนาะ บาดนี้เนาะ เต็มมาโมโมสิมาหาอยู่ได้อาจารย์
ครับครับผมสมัคร
ค่าฝันจังไดค่าฝันดีเนาะ
เออครับฝันดีครับฝันดี
ผู้จังมื้อนี้ล่ะค่ะอาจารย์เพิ่นฝันมันก็บอกทันทีทันใดแล้วก็ปล่อยเลขสามตัวเด้อพี่น้อง ก็ยังย้ำคือเก่าสูตรหวยอาจารย์เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะอาจารย์
คำนวณครับผม
อืม มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาผู้มักติดตามอาจารย์มาก็จะรู้เนาะอาจารย์
ครับ
เลขวิ่งกะมักกะผู้ใด
วิ่งบ่อืมบ่มีหลุดดอกวิ่งไม่ก็ต้อง
มีตัวดีตัวเด็ด แมน เขาอยู่ตลอดอะเลขวิ่งหันบ่เขาสองตัวกับเขาตัวหนึ่งอยู่ตลอดเด้อเขาบนเขาล่างอยุ่จั่งซี่ล่ะ อืมคือเก่าล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับอืมนะครับ
ก็ให้พี่น้อง ท่านจัง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงินล่ะเนาะ
ครับ
อืม ตัวเลขก็เหมือนเดิมบ่มีการเปลี่ยนแปลงสูตรหวยคำนวณของอาจารย์ เพิ่มเติมคือความฝันแค่นั้นล่ะ
นั่นละครับ
จ้าเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าอาจารย์ฝันแม่นแหมเพิ่นก็อยากได้ยินความฝันไปนำไปเปรียบเทียบหรือว่า
เอาไปเปรียบเตียวไปเตียว
แม่น แม่นค่ะแต่ผู้ตีแม่นก็ตีแม่นอีดีเด้
แม่นี่เรื่องนี้
ลางคนก็บอกว่าถูกสามตัวตรงก็มีได้อาจารย์เขาตีเอา สำหรับผู้ที่ตีความฝันนี่นี่
แม่นอยู่มีย้ายตัวหนึ่งว่าอยู่ใส่นอเราตีความฝัน เขาโอนใหม่สองพันเลยว่ะ
ปาตี้นั่น
เออแล้วว่าตีความฝันอาจารย์เออตีเลขอาจารย์เนี่ย
อืม
ตีเอาสามตัวของเราเนี่ย
ได้อีหลี
อะไรเดี๋ยวเราโอนมาให้เลยเนี่ย
โอ้ยถือลอยขึ้นลอยก็ได้หลายบาทเด้เนาะอาจารย์
เออ ว่าเออ
อันนี้ผู้เพิ่นตีเป็นแล้วก็ดวงสมพงษ์กับอาจารย์เพิ่นก็มานผู้ลงคนคืองวดวังหันละเก้าสามตรงๆก็ยังบ่เอาคือสาพันนานี่ล่ะ
อืมเป็น
กะจังสั่นละโศกมันไผมันมันเนาะอาจารย์เนาะอันนี้ก็ฝืนดวงบ่ได้อาจารย์เพิ่นก็ ให้เป็นแนวทางเพิ่นก็บ่ได้ฟันขาดเด้อค่ะเด้อ ผู้มักก็คอยตามเนาะอาจารย์เนาะผู้บ่มักก็เลื่อนผ่านอันนี้ก็
ครับ
ความมักส่วนตัวก็คือมักตัวเลขละสาบานนานะจ๊ะที่ได้มาเกาะที่สถานการณ์กับอาจารย์เนาะอาจารย์เพิ่นบ่เล่นหวยเด้อค่ะบ่ให้เพิ่นเล่นอืมบอกว่าเฮ็ดซื่อๆอย่าเล่นให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เพิ่นส่งกันมามันสิส่งมาให้ใส่ดอกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับผมบ่ได้ผมเฮ็ดตามสูตร
ก็ตามนั้น ค่ะตามสูตร
แต่ไล่มาขอข้อมือนะบ่ไล่ผมมาขอหวยเนี่ยเป็นไล่นี่หลายโพด
จ้า รับจนบ่ไหว
เออไล่
การสุดท้ายนี้มันมีหยังดอกมาตามที่ตัวเลขอาจารย์ก็ขอบคุญขอบคุณหลายเด้ออาจารย์เด้อสำหรับตัวเลขแนวทางก็ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เพิ่นโศกใส่ปีใหม่เนาะไอ้เบายังบุญยังคุณให้สามตัวแตกด้วยสาธุให้มีโศกมีหมันกันได้ทำบุญปีใหม่ก็พอสิได้โอนมาคอยปากกาค่ากระดาษอาจารย์น้ำเนาะ
ครับครับอืมอื ม ครับ
จ้ะเอาขอบคุณหลายๆรักษาสุขภาพด้วยอาจารย์
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ